จะมาเฮ็ดไอ้แพนเค้ก ตื่นขึ้นมาตอนเช้าทำแพนเค้กให้ลูกชายกับลูกสาวกิน อาหาร breakfast แล้วก็คนแป้งติดแป้งติดแป้งติดแป้งผสมน้ำเย็น คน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 ให้มันเข้ากัน อันนี้เนี่ยค่ะสำเร็จ <laughs> ง่ายๆ อาหาร ให้เด็กน้อยกินเด็กน้อยมัก ลูกชายมัก กิน คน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 ให้มันเข้ากัน มื้อนี้จะทำแพนเค้ก แล้วเราก็เอาไปอันนั้นกัน ไปทอด บ่แม่นทอดดอก เขาเอิ้นอิหยัง เอาคือเป็นโอ้ประมาณ การทอดแพนเค้กถ้ามันหัวมันสุกหรือว่ามันไหม้มันสิเป็นจุดเป็นจุดรังผึ้งขึ้นเราก็จะรู้แล้วว่า เออเราต้องพลิกกลับข้างนะจ๊ะกลับด้านมัน กลับด้านมัน เห็นบ่เป็นจุดเป็นจุดรังผึ้งกำลังขึ้น อันนี้การทำแพนเค้กจ้ะทำกินเอง อันนั้น นี่จ้ะประมาณนี้เห็นป่ะจ๊ะเป็นเป็นจุดเป็นจุดเขาเอิ้นรังผึ้งเราก็เริ่ม เริ่มพลิกมัน เริ่มพลิกมันเราจะรู้ว่ามันสุกเห็นบ่จะเหลืองงาม ถ้ามันบ่เป็นจุดเป็นจุดคือว่ามันบ่ทันได้สุก เวลาเราพลิกมันก็จะเสีย มันก็จะคืออันแรกนะจ๊ะ มันจะเสีย
Did you just fart?
ประมาณ การทอดแพนเค้กถ้ามันหัวมันสุกหรือว่ามันไหม้มันสิเป็นจุดเป็นจุดรังผึ้งขึ้นเราก็จะรู้แล้วว่า เออเราต้องพลิกกลับข้างนะจ๊ะกลับด้านมัน กลับด้านมัน เห็นบ่เป็นจุดเป็นจุดรังผึ้งกำลังขึ้น อันนี้การทำแพนเค้กจ้ะทำกินเอง อันนั้น นี่จ้ะประมาณนี้เห็นป่ะจ๊ะเป็นเป็นจุดเป็นจุดเขาเอิ้นรังผึ้งเราก็เริ่ม เริ่มพลิกมัน เริ่มพลิกมันเราจะรู้ว่ามันสุกเห็นบ่จะเหลืองงาม ถ้ามันบ่เป็นจุดเป็นจุดคือว่ามันบ่ทันได้สุก เวลาเราพลิกมันก็จะเสีย มันก็จะคืออันแรกนะจ๊ะ มันจะเสีย
Did you just fart? No. Yeah. Look. <laughs> You fart.
ลูกสาวกับลูกชายหยอกกัน รอกินแพนเค้ก แพนเค้กหน้าตาของไอ้คนคนสีเฮ็ดก็จะประมาณนี้จ้ะ เวลาเอาอันนั้นมัน คือมันสุกแล้ว ก็เอาเนยใส่บ่ให้มันติด บ่ให้มันติดกระทะแล้วให้มันเหลืองงาม เฮ็ดใจเย็นๆเฮ็ดแพนเค้ก เราก็ตักลง มันเป็นวงกลมมันก็สิเห็นบ่เอาลงมันสิเป็นขยายของมันเอง ประมาณส่ำนี้เราก็พอ ก็สิได้แผ่น <laughs> ลูกชายกินส่ำนี้แหละจ้ะ